มันเป็นยังไง พอดีเพิ่ง เห็นเขาฟัก เห็นเขาเดินตามกัน ตอนช่วงกำลังจะ ตอนนี้เขาฟักออกแล้ว ถามว่าทำไมถึงต้องแยกเวลาไก่ คอกเดียวกันมันต้องแยกออกผสม ต้องหาสายพันธุ์อื่นมาผสมด้วย เนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันจะผสมกับคอกเดียวกันเลย น่าจะเป็นพ่อเดียวกันแม่เดียวกันเลยกับตัวผู้ มันรอดมาสองตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่ง เขาก็เลยเดิน ด้วยกันเดินตามกันตลอด แล้วมาดูผลงานนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้แยกเราปล่อยธรรมชาติเลย แล้วเขาก็ ผสมกันเองเนาะ น่าจะไม่รอดนะครับ ไปหมดเลย ฟักเยอะอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสี่ใบนะครับ ฟักอยู่สิบ น่าจะไปทั้ง ไปทั้งสิบนี่แหละ คงไม่รอดนะ น่าสงสาร เนี่ย ขาเขาจะอ่อน อันนี้เป็น เป็นคอกที่สอง คอกแรกออกมาจะแข็งแรงกว่านี้ แต่ก็ตายหมดขาอ่อน เดินได้วันสองวันก็ขาอ่อน ลุกเดินไม่ไหว อันนี้ น่าจะเพิ่งฟัก ฟักเมื่อวาน กับตอนเช้า แม่สวยอยู่นะครับ แขนขาไม่ค่อยมีแรง ไรเยอะมากเลย ก็ดูจากอาการน่าจะ เรียบร้อยหมดนะครับ ไม่น่าจะรอด รอดยาก ยากมาก มีลุ้นหรือเปล่าตอนนี้ ไม่น่าจะไหว เป็นอาการเลือกชีพนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไร เป็นเพราะโครโมโซมอะไรของมันอะ ที่พอมันผสมกันแล้วมันทำให้ ในเครือญาติมันทำให้ โครง ร่างของเขาออกมามันอ่อนแอ อืมตัวผู้ไม่รู้ไปไหน ก็โอเคครับ สวัสดีครับ